สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหากพูดถึงบุหรี่หลายคนคงนึกถึงผลที่เป็นโทษมากกว่าผลที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะคําเตือนหน้าซองเป็นเหมือนสิ่งที่คอยย้ำให้กับผู้เสพรู้ถึงพิษภัยและอันตรายหรือโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่บุหรี่ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ฆ่าชีวิตของผู้ที่สูบเองเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบถึงบุคคลรอบข้างทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตใจหรือภาระที่อาจตกอยู่กับคนรุ่นหลังค่ะ สำหรับ,บเรื่องราวในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่สะท้อนมุมมองชีวิตนะคะและถ่ายทอดความรู้สึกของบุคคลที่อยู่ในครอบครัวที่มีผู้ที่สูบบุหรี่นะคะแล้วน้องเอ็กก็เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดเรื่องราวนั้นให้กับเราค่ะเดี๋ยวเราไปทําความรู้จักกับน้องเอ็กกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีครับชื่อเอ็กซนะครับเป็นนักศึกษาปี2อนะครับอยู่ที่คณะสัตวแพทยาศาสตร์ทำไมเอ็กถึงเลือกเรียนคณะนี้นะคะที่จริงแล้วมันเป็นความฝันของเอ็กตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วคือเอ็กเนี่ย อยากจะเปิดฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ชนบทเอกรู้สึกว่าในเมืองเนี่ยอากาศมันไม่ดีบรรยากาศหลายๆอย่างมันไม่ดีมันส่งผลเสียต่อสุขภาพเขาก็เลยอยากให้เขาไปใช้ชีวิตอยู่แ,แถบนอกเมืองนะครับอะไรทําให้เอ็มุ่งมั่นที่จะสอบเข้าคณะนี้ให้ได้เลยคะ,ะที่จริงมันเป็นด้วยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านด้วยเรื่องของครอบครัวด้วยเพราะว่าเ,เกี่ยวข้องกับเรื่องของพ่อเอีกด้วยเหมือนกันเพราะว่าพ่อเอ็กเนี่ย สัญญากับเอกไว้ว่าถ้าเอกสอบติดคณะเนี้พ่อจะเลิกสูบบุหรี่ซึ่งเอกขอพ่อเลิกสูบบุหรี่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเอกขอไว้ตั้งแต่ตอนเอกอยู่อนุบาลสามอันนั้นคือครั้งแรกแล้วพอมาถึงตอนนี้ยซึ่งเอกอยากอยากให้พ่อเอกเลิกสูบบุหรี่มากเอกก็เลยมันเป็นแรงที่ฉุดเอกให้เอกต้องสามารถทําให้ได้แล้วหลังจากที่เข้าคณะนี้ได้แล้วเนี่ยคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่ไหมเลิกครับคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่เลย แต่ว่าคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่ได้3เดือน oh. และคุณพ่อกลับมาสูบใหม่ oh. ให้ผลว่าพ่อพ่อทำงานหนักแล้วแล้วพ่อเครียดใช่ครับแต่หลังจากที่เอ็กได้เข้าศึกษาในคณะสัตวแพทย์แค่เพียง2ปีชีวิตของเขาดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนเมื่อเขาได้ทราบข่าวจากผู้เป็นแม่ว่าพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงเพียงเพราะสาเหตุเกิดจากการสูบบุหรี่ หลังจะสอบเสร็จเนี่ยเขาก็รีบกลับอธิบานเพื่อที่จะมาเยี่ยมพ่อแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมพ่อเนี่ยแม่ก็พาไออกมานั่งข้างนอกแล้วก็บอกกับเบงว่าหมอบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งปอดขั้นที่สี่ซึ่งหลังจากที่เอกรู้เนี่ยทุกๆอย่างมัน เหมือนกับวิ่งเข้ามาใส่หมดเลยทุกๆอย่างจริงๆมันเข้ามาในหัวมันทำให้สับสนมากทั้งคำพูดที่พ่อเคยบอกไว้ทั้งใครจะดูแลน้องดูแลแม่ดูแลครอบครัวทั้งใครจะส่งเสียเรียนต่อน้องเรียนต่อ มันทำให้มุ่หวายมากมันทำให้คิดมากเครียดมากจนไอ้ทนไม่ไหวพออีกรู้เนี่ยจังหวะนั้นที่แม่บอกพออีกรู้พอ,อ,พอ,อได้คิดทุกอย่างคือมันทำให้ร้องไห้ออกมา ทางทีมงานได้มีโอกาสเดินทางไปพบกับครอบครัวของน้องเอ็กและได้ร่วมพูดคุยกับพวกเขาถึงความรู้สึกเรื่องราวปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้แต่เอ็กเนี่ยก็จะพูดว่าประมาณว่าแต่เอ็กเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้วนะเขาเขาจะขอพ่อเขามาตลอด ป้าเลิกบุหรี่ได้ไหมเอ็กอยากให้ป้าเลิกบุหรี่ตั้งแต่เขาเล็กๆแล้วนะใช่เขาเล่าเออก็ผัดลูกมาตลอดก็จนมาขอล่าสุดถ้าเอ็กติดติดสัตวแพทย์เอ็กเอ็กขอให้ให้ป้าเลิกบุหรี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้ป่าวว่าตอนนี้ป้าป่วยอย่างไรรู้ครับรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบ อย่าให้ป๊าป๊าหายอ่ะให้กำลังใจป๊าป๊ายังไงบ้างกอดป๊ากกอดอยู่หอมอยู่ป,ป๊าป๊าไอเยอะเข้าโรงพยาบาลแล้วพอเริ่มนอนอยู่โรงพยาบาลหลายวันละหมอ,อมา้าก็มาบอกบนะอกว่าเพราะว่าป,ป๊าป๊าเป็นมะเรนะ็งอะทีปอด์คันสี่ คือแรกก็มันไม่น่าร้ายแรงมันก็เลยไปดูในคอมดูว่าทั้นสี่ทั้นสี่มันก็มันก็เป็นขั้นสุดท้ายนห้ก็บังใจปาช่วยปาช่วยได้ช่วยเต็มที่ใช่ต้องใช้เวลาไปาเยอะให้เต็มที่เวลา,มาไม่เยอะนะปาก็ ผมก็พยายามช่วยปา้าช่วยเต็มที่ป้าให้ช่วยอะไระผมก็ทาอยากบอกอะไรถึงป,าป้าบ้างป้าครับขอให้อาหารไวๆนะครับผมรักป้านะครับกําลังใจเขาเยอะก็ทาเป็นปกติรัแบบเหมือนไม่มีอะไรครับปาา้าก็ว่าเขาก็สู้ผมก็รู้ว่าป้าเขาสู้มากใช่แบบป้าสู้อะผมก็ต้องสู้ตามป้าเลยนะ อยากพูดอะไรถึงคนที่เขาสูบบุหรี่บอกว่ายาสูบบุหรี่นะครับเดี๋ยวจะเป็นหมพ่อผมอีกครับบุหรี่เนี่ยเท่าที่จำความได้ก็เริ่มสูบตั้งแต่หมอสอต้นต้นแต่หมอสอนหนึ่งเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจอเพื่อนฝูงนะหลายๆกลุ่มคือทั้งตัวเองเอป่วย เป็นมะเร็งในปอดนะฮะก็ต้องเลิกโดยปริยายเพราะว่าหายใจเองยังไม่ได้ถ้าเขินสูบควันเข้าไปอีกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะก,ก็ถือว่ามันเป็นต้นเหตุอย่างหนึ่งบุหรี่เนี่ยเพราะมันมีสารในสารพิษทั้งนั้นนะเท่าที่ฟังมาแต่ว่าเราสูบมาตั้งแต่วัยรุ่นอนะ่ะมันเหมือนกับฟังเพื่อนฝูงมั่งตามเพื่อนฝูงมั่งทำให้เรา ไม่คิดอยากจะเลิกจนกระทั่งมาประสบกับตัวเองซึ่งก็รู้แล้วว่ามะเร็งมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากถ้เคยยังสูบบุหรี่อยู่ซึ่งปัจจุบันก็เลิกแล้วแต่ว่ามะเร็งมันก็ยังติดติดเราไปจนตายแหละนะฮะอันนี้กับกับเด็กเนี่ยกับลูกเราซึ่งตอนนั้นเนี่ยซึ่งเราก็สูบลูกเราก็ได้ดมด้วยแฟนเราซึ่งท้องอยู่ก็สูบเข้าไปด้วย ทั้งกับเด็กทั้งกับผู้ใหญ่โดนหมดแล้วสุขภาพเขาก็กลายเป็นว่าเป็นโรคภูมิแพ้มั่งเด็กออกมาก็เป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้ตลอดนะหลายๆคนออกมาเนี่ยลูกผมสามคนเป็นหมดภูมิแพ้หมดก็พยายามจะพอเลิกแล้วก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นให้เขาออกกำลังกายช่วยเหลือตัวเองจริงๆไออ วุนเรนี่มันลายลายมากลายในส่วนที่ลึกมากซึ่งถ้าใครคิดอยากจะเลิกก็น่าจะเลิกซะผมว่ามันอยู่ที่ใจเรามากกว่านะทำให้ใจแข็งๆเนี่ยมองดูลูกหรือมองดูครอบครัวของเราเองเนี่ยก็จะเห็นว่าน่าจะเลิกได้ถ้าคิดว่าเลิกไม่ได้ หันกลับมาดูลูกสักทีหนึง่งหรือหันกลับมาดูครอบครัวซึ่งเราต้องปกป้องเราต้องอยู่อยู่กับเขาไปตลอดนะฮะคอยดูความสำเร็จของเขาก็อาจจะทำให้เรา,เามีใจที่อยากจะเลิกมุอถี่มันไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์เลยเขาบอกว่าขายเครียดหรือแท่ วามันไม่มันไม่ใช่มันกลายเป็นทําร้ายตัวเองทั้งนั้นนะฮะอยากให้เลิกเถอะเพราเราก็มีตัวอย่างเานาะพูดแล้วก็อยากลบว่าคนข้างหลังเนาะมองไปแล้วขนนันหลังคิดถึงคนข้างหลังด้วยเดี๋ยวที่ใจแล้วก็ คิดถึงคนนี้หลังให้เยอะๆด้วยเพราะคันที่เวลาคุณเป็นแล้วเนี่ยคนคนที่อยู่ใก้ตัวคุณนี่แหละเขาจะเป็นยังไงแม้ว่าคำสัญญาที่เอ็กมีกับพ่อนั้นจะเลือนลางลง แต่ความรักความผูกพันระหว่างพ่อและลูกยังคงมั่นคงเสมอเอ็กไม่เคยยอมแพ้ให้กับชีวิตเขามุ่งม,มั่นในการเรียนและเข้มแข็งที่จะรับผิดชอบชีวิตของคนในครอบครัวเพราะหวังเพียงว่าวันหนึง่งหากพ่อเขาไม่อยู่เขาจะสามารถเป็นเสาหลักของครอบครัวได้